ฮาโลวีนนี้ไปเที่ยวไหนกันคะ แนะนำคาเฟ่ในเชียงใหม่ที่ปุ่นไปสองรอบแล้วนะ เพราะว่ามุมถ่ายรูปเยอะแสงสวยค่ะ
ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ต่อจากคลิปที่แล้วที่ไปเที่ยวคาเฟ่มัทฉะในเมืองเชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็จะไปอีกคาเฟ่หนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆมาพักที่ Chertarn Homestay อยากบอกว่าเข้าตัวเมืองเนี่ยไม่ไกลไม่ถึงชั่วโมงเลยนะคะ ก็จะ warp มาในตัวเมืองเชียงใหม่แบบนี้ได้แล้วนะ วันนี้คาเฟ่ที่มาชื่อว่าโมเลสโตนะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในย่านนิมมานนะ ปุ่นมาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ตอนที่ไปเนี่ยเขาก็แต่งร้านเป็นธีมฮาโลวีนพอดีนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ เข้ากับวันนี้พอดีที่เป็นวันฮาโลวีนค่ะ ปุ่นเคยมาที่นี่เมื่อแบบนานมากประมาณปี สอง ปีที่แล้วนะคะ ก่อนที่จะทำรีสอร์ทที่นี่เนาะ ก็มาเรารู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าร้านเนี่ยมุมถ่ายรูปเยอะ แล้วก็เครื่องดื่มขนมก็มีให้เลือกเยอะด้วยนะ แล้วก็แสงในร้านน่ะสวย รับรองว่าเพื่อนๆมานี่ต้องได้รูปกลับไปเยอะมากแน่นอนเลยนะที่นี่นะ ร้านนี้เขาก็จะมี สอง ชั้นนะคะ แนะนำให้ขึ้นไปถ่ายรูปที่ชั้นบนก็จะมีแบบว่าจุดถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ จริงๆแล้วปุ่นเป็นคนที่ชอบคาเฟ่สไตล์ธรรมชาติเขียวๆอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยชอบคาเฟ่สไตล์มินิมอลเท่าไหร่ แต่ว่าที่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบว่าเออมาแล้วมาซ้ำได้อะอย่างตรงนี้เขาก็จะมีให้ดูดวงฟรีนะคะ มีน้องแมวเป็นมัสคอตด้วยนะน่ารัก พอปุ๊บหนึ่งหันมาเจอ อ้าว นี่มัสคอตตัวนั้นนี่ <laughs> แล้วพออยากจะเล่นกับน้องนะคะ น้องพนักงานก็บอกว่าระวังน้องจะกัดนะคะ ก็เลยแบบว่าเออน้องอาจจะไม่คุ้นกับเราเนอะเลยไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะคะทำให้นึกถึงสีทองที่เฌอธารนะคะ พี อาร์ แห่ง Chertarn Homestay <laughs> เซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเอง <laughs> ระหว่างนี้ก็มีเด็กมาป่วนอยากเข้าเฟรมนะคะ <laughs> เอามาที่นี่นะคะ อีกหนึ่งมุมถ่ายรูปที่แนะนำเลยคือตรงนี้นะ ตรงบันไดวนตรงนี้ค่ะ สวยมากเลยนะ ถ้าเกิดมีคนถ่ายให้เนี่ยก็คงจะ work กว่านี้นะคะ แต่อันนี้ปุ่นตั้งกล้องถ่ายเองมันก็เลยแบบว่าได้มุมที่แบบว่าแปลกๆออกไปเนอะ แต่บอกเลยว่าตรงนี้เป็นอีกไฮไลท์ที่มาแล้วต้องถ่ายรูปค่ะ แล้วก็มีอีกโซนข้างในนะคะ ที่เดินผ่านประตูโค้งตรงนี้เข้าไปเนี่ย ก็จะเจอมุมที่แบบว่าเขาจัดต้นไม้มุมแบบนั่งพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย สวยดีทีเดียวเลยนะ บอกเลยว่าตรงเนี้ยแสงสวยมาก คือเขาทำกระจกบานใหญ่นะคะ ดูดิ แสงมันจะเข้ามาเต็มๆ แล้วแบบถ่ายรูปสวยแน่นอน รับประกันนะคะ ตรงนี้คือแบบว่ามุมดีมาก แล้วแบบถ่ายมาไม่ว่าจะกล้องแบบไหนก็คือแสงดีมากเลยอะอ่ะ มีเด็กอยากเข้าเฟรมอีกแล้วนะคะ <laughs> และอีกมุมตรงนี้นะคะ เป็นตรงกระจกตรงนี้แสงเข้าแบบเต็มๆเลยนะ จะได้แสงที่แบบสวยเวลาถ่ายรูปนะคะ แล้วด้านหลังของตรงกระจกเนี่ยก็คือเห็นเป็นวิวเขาข้างหลังเลยสวยดีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะ ที่แบบว่าใครชอบสไตล์มินิมอล มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ น่ารักน่ารักเยอะแสงสวยเนี่ย ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ คาเฟ่ชื่อว่าโมเลสโตเนาะ อยู่แบบใกล้ๆแถวๆนิมมานนะ ใครผ่านมาก็ลองแวะมากันดูนะคะ มาเชียงใหม่เนี่ยก็อย่าลืมนึกถึง Chertarn Homestay นะคะ ที่พักติดลำธารใกล้แม่กำปองอากาศดีดีตลอดปี ช่วงนี้ตอนกลางคืนก็จะอากาศดีนะ บางวันอยู่ที่ สิบ กว่าองศาแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆอยากมาสัมผัสความเย็น แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมือง แล้วก็ใกล้กับแม่กำปองด้วยเนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงเรานะคะ Chertarn Homestay มาพักกันเยอะๆนะ